ก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เนื่องในวันตรุษจีนนะครับผมนะเราก็ถือโอกาสนี้มาไหว้คอกไก่ของเรานะครับผมนะเพื่อนๆก็นะครับผมถ้าเราทำฟาร์มไก่นะฮะเราก็ต้องมีเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะในบางครั้งบางคราวนะครับผมนะอย่างเราก็ไหว้ทุกวันตรุษจีนนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เอามาไหว้คอกกันนะครับผมนี่ครับผมก็สำหรับของเราเตรียมเท่าที่มีนะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับเอาเท่าที่เรามีนะครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็คอกไก่ของเรานะครับผมภาพรวมคอกไก่ของเรานะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปชมกันนะครับผมนะหลังจากไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วแต่วันนี้เราก็จะอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะเมื่อวานนะครับคอกนี้คอกที่3ของเรานะครับเพื่อนๆคงจำได้นะครับคอกที่3นะครับเรามีไก่ทั้งหมดคอกที่350ตัวนะครับผมฮะเมื่อวานล่าสุดนะครับเราเก็บไข่ได้4แผงนะครับผม4แผง4แผงเต็มๆนะครับผมนะ4แผงเต็มๆแผงละ90ฟองเอ้ยแผงละ30ฟองนะฮะ4แผงเป็นเท่าไหร่ครับ120ฟองนะครับผม120ฟองนะครับผมไก่มี150ตัวนะฮะปัจจุบันเมื่อวานนะฮะล่าสุดเลยนะฮะเราได้120ฟองนะครับผมนะก็เราลงเมื่อวันที่6มกรานะครับผมคอกนี้6มกรานะครับผมวันนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่ ผมก็ลืมวันที่แล้วนะวันนี้วันตรุษจีนแล้วกันนะครับวันตรุษจีนแล้วกัน นะวันตรุษจีนก็นะคงได้เดือนกว่าๆนะครับผมนะน่าจะได้เดือนกว่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ไก่ของเราเริ่มไข่เกือบ 100% แล้วนะครับผมนะนี่หน้าตาคอกที่3ของเรานะครับผมนะฮะ หนูกำลังไข่กันอยู่นะครับกำลังเข้ารังไข่กันอยู่นะครับเช้านี้ก็สายๆนิดนึงนะครับผมนะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะเมื่อวานล่าสุดนะครับได้4แผงนะครับ120ฟองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเรามาดูคอกที่2กันนะครับผมนะ คอกที่2ก็อยู่ด้านนี้นะครับนี่น้องคอกที่2ของเรานะคอกที่2ของเรานะครับผมก็เรามี100ตัวนะฮะสำหรับคอกนี้นะครับ100ตัวล่าสุดเมื่อวานนะครับเราได้ทั้งหมด94ฟองนะครับผมนะ94ฟองมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมเนี่ย94ฟองนะเป็นอาทิตย์แล้วก็คือ ถือว่าไข่เกือบ 100% นะครับ94ฟองก็ถือว่าโอเคนะครับมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับผมนะไก่ไข่100ตัวนะครับไข่ได้90กว่าฟองก็ถือว่า เราทำได้นะฮะเราทำได้นะครับผมถือว่า เยอะหรือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับถ้าอัตราการไข่อย่างนี้ต่อเนื่องต่อไปนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะ นี่ครับภาพรวมคอกที่2ของเรานะครับผม100ตัวนะฮะได้94ฟองนะครับผม ใบใหญ่แล้วนะครับคอกนี้ใบใหญ่แล้วนะครับนะ2เดือนกว่าแล้วนะฮะแล้วก็คอกที่1ของเรานะครับผม คอกที่1นะครับผมตั้งแต่เราลงมานะฮะ112ตัวนะครับผม ก็ มี มี เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผมเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาก็ ตายไป3ตัวนะครับผมน่าจะโดนงูกัดนะครับงูกัดเพราะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมันจะเป็นป่าหญ้านะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับผมนะเราต้องใช้ตะข่ายหรือตะข่ายมาล้อมกันให้ป้องกันให้ดีนะครับผมนะก็ไข่ของเราก็ยังอยู่104ฟอง105ฟองอยู่ประมาณนี้ครับโดยประจำเลยทีเดียวนะครับผมนะอย่างล่าสุดเมื่อวานเราก็ได้100กว่าฟองเหมือนกันนะครับนะ โอเคครับนี่ข้อที่1ของเรานะครับผมนะก็ภาพรวมก็โอเคปกตินะครับ เรามาดูน้องใหม่ของเราล่าสุดนะครับคือข้อที่4นั่นเองนะครับผมข้อที่4นะครับผม100ตัวเช่นกันนะครับ100ตัวนี้ ลงเมื่อวันที่24นะฮะ24มกรานะครับผม24มกรานะครับ ก็ยังไม่ชนเดือนนะครับผมนะยังไม่ชนเดือนนะครับเมื่อวานเราเก็บไข่ได้10 18 19ฟองนะ19ฟองนะครับผมนะ วันก่อนได้ครึ่งแผงนะครับ15ฟองแล้วก็เมื่อวานล่าสุดก็ได้18ฟองครับผม18ฟองนะฮะ ก็ถือว่าเขาเริ่มไข่กันเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะดูนะครับผมเนี่ย นี่ครับหน้าตาไก่คอกที่4ของเรานะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวทยอยไข่กันเรื่อยๆนะครับอัด 100% ทุกคอกเมื่อไหร่นะฮะเราก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะก็ภาพรวมของเราก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ ไข่สม่ำเสมออัตราการไข่ปกติอยู่นะครับผมนะฮะ ก็หลังจากคอกนี้นะครับคอกนี้คอกที่4ได้ 100% เมื่อไหร่นะคอกก่อนๆ1 2 3ก็เกิน100กันอยู่แล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับเราก็จะคำนวณนะฮะเมื่อไก่เราลงหมดแล้วก็ไข่หมดนะครับผมนะ เราไข่ใบใหญ่นะครับเราจะมาคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับประเมินผลอีกทีหนึ่งนะฮะว่าไก่400 500ตัวของเรานะฮะนะกินอาหารวันหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ เราจะเหลือวันละเท่าไหร่เก็บไข่ได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาประเมินผลกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะวันนี้ก็ถือโอกาสนะฮะ มาไหว้คอกนะครับผมแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะหลังจากตรุษจีนปีนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับ รวยๆเฮงๆปังๆกัน ทุกท่านนะฮะทุกท่านเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าท่านจะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่นะฮะขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดปีตลอดไปนะครับผมเฮงๆปังๆเช่นกันนะครับผมนะเราก็หวังว่า เพื่อนๆที่ FC ที่ เลี้ยงไก่ไข่นะครับผมที่ติดตามเอกพันธุ์ไม้อยู่นะฮะก็ ขอให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไก่นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันธุ์ไม้ด้วยนะครับผมนะฮะก็เท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค นะฮะก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตไป ได้เวลาล่ำลาเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ไปไข่กันได้แล้วนี่เห็นไหม